สวัสดีครับทุกท่านครับโอ้โหห่างหายจากวงการกุมารทองไปนานมาก หลายท่านทักเข้ามาในไลน์นะครับบอกก่อนเลยว่าหลายท่านอยากจะสอบถามวัตถุมงคลนะครับกุมารทองหรือว่าพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็แอดไลน์เข้ามาที่ @ok007 นะครับทักเข้ามาในไลน์ ในบ้านเขียวเยอะมากบอกว่ากุมารทองวัดสามง่ามเนี่ยของทางร้านตอนนี้นะณตอนนี้นะ ยังมีอีกไหมนะครับก็ดูวันที่คลิปดีๆแล้วกันนะ ตอนนี้เรายังมีนะครับแล้วก็ฟอร์มที่ท่านเห็นเนี่ยคือฟอร์มกุมารแท้ทั้งหมดครับและเป็นกุมารที่เก่าจริงสมอายุ แล้วก็มีจำนวนหนึ่งนะครับถือว่าไม่เยอะนะ ตรงนี้ที่บอกว่า ไม่เยอะนี่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะดูแล้วหลายองค์ก็จริงแต่ว่าฟอร์มแบบนี้มันหาได้ไม่ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเนี่ยที่ท่านเห็นนี่รุ่นแปะยิ้มแบบนี้เดี๋ยวก็จะให้ดูกันนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวที่หายากแล้ว นี่คือกุมารทองวัดสามง่ามนครปฐมนะครับซึ่งไม่ใช่ทุกรุ่นของหลวงปู่แย้มนะ บางคนก็ยังสับสนอยู่ ทักเข้ามาถามมีกุมารหลวงพ่อเต๋ไหมแล้วก็ส่งรูปมาเป็นหลวงปู่แย้มซึ่ง หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ากุมารพ่อแย้มเป็นของพ่อเต๋อะไรเงี้ยแต่ว่าใช้แทนกันได้ไหมผมบอกเลยว่าถ้าแท้ใช้แทนกันได้แน่ๆและหลายๆรุ่นผมเชื่อว่าคนเล่นกุมารทองรุ่นเก่าเนี่ยเคยเห็นนะครับแต่ณทุกวันนี้หายากแล้วใครบอกหาง่ายไม่จริงเลย ในส่วนที่เป็นฟอร์มแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นผิวของกุมารด้วยแล้วก็บอกในแต่ละรุ่นแต่ละองค์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ในร้านมีแน่นอนนะครับที่ถามเข้ามาแต่ก็เหลือน้อยแล้วโดยเฉพาะ ขนาดพกพานะครับผมได้มาเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับอันนี้คือเปิดไว้องค์ละพันเลยนะครับขนาดพกพารุ่น100 ปีนะครับนี่ เป็นของแท้เลยนะครับโค้ด100ชัดๆแบบนี้แต่ว่าไอ้ที่ไม่ชัดก็ไม่แท้ก็ไม่ใช่นะมีเหมือนกันบางองค์เขาก็ไม่ชัดนะครับแต่เนี่ย ฟอร์มของผมจะเป็นฟอร์มที่แบบว่าแท้ดูง่ายเลยนะครับเนื้อดินเนี่ย คือมาตรฐานเลยแห้งๆมันๆนะครับแล้วมีเคลือบแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่า จัดจ้านเลยนะครับถ้ายิ่งส่องเข้าไปไม่ต้องลงกล้องก็ได้ดูอย่างเงี้ย คนที่ไปเช่าจะรู้นะครับว่ากุมารแท้เป็นยังไงกุมารเก๊เป็นยังไงกุมารเก๊มันก็จะไม่ล่ำนะมันจะเบี้ยวๆหน่อย นะครับ อย่างนี้นะครับเป็นงานของวัดสามง่ามโดยแท้เลยนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ อันนี้เป็นขนาดพกพาครับขนาดพกพาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกับ องค์นี้องค์นี้องค์นี้ องค์นี้นะครับสังเกตที่ฐานจะเป็นฐานกระต่าย องค์นี้ก็เป็นรุ่นสมบูรณ์ทรัพย์นะครับปี57นะครับ นี่ องค์ใหญ่อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะอันนี้ก็เป็นขนาดบูชาทั่วไป ออกจากวัดนะราคาออกจากวัดตอนนั้นรู้สึกจะ500แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้หลายพันนะครับ ที่เป็นฟอร์มแท้ๆแบบนี้ท่านดูนะฮะแป้งเจิม ธรรมชาติเลยนะครับลายมือเนี่ยตรงแท้ตามมาตรฐานของวัดเลย เป็นลายมือลูกศิษย์วัดนะครับโค้ดตรงนี้แท้ฮะนี่อย่างนี้ มีโค้ดยอยักษ์ของปลอมก็มีโค้ดนะ บางองค์จะมีติด ตาปั๊มบางองค์ไม่ติดมันนานแล้วไม่เป็นไร บางองค์เขาไม่ได้ปั๊มมาก็มี นี่ สวดทรงนะครับให้สังเกตดูเนื้อดินนี่ สวดทรงเขาจะสมส่วนจะไม่บูดไม่เบี้ยวนะ ไม่ค่อยเบี้ยวนะกลมกลมคลิกๆแน่นๆตันๆนะครับ เนี่ย พิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อดินเนี่ยจะละเอียดแบบนี้เท่านี้ละเอียดเท่านี้นะครับ อันนี้คือแบบไม่ลงสีเราก็จะเห็นเคลือบนะครับเคลือบซึ่ง เคลือบเริ่มหายแล้วเพราะว่าความเก่าของเขานะครับมันก็จะแห้งสมอายุนะครับคุณต้องดูหมึกด้วยฮะหมึกถ้าใหม่ๆล้างน้ำแล้วเปียกติดมือเป็นสีมาเนี่ยโอ้โห ลำบากนะครับนี่ทรงเขาจะต้องอิ่มๆแบบนี้บางองค์แบบหัวเบี้ยวแล้วอ่ะ <laughs> บอกเลยมีเหมือนกันนะฮะของเก๊นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่นสมบูรณ์ทรัพย์เหมือนกันเนี่ยเราจะสังเกตจากองค์เล็กนี่ก็จะมีฐานกระต่ายเห็นไหมครับตรงผ้าทิพย์นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าผ้าทิพย์นะครับนี่ นะครับ โอเคนี่คือสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ หรือหลายคนอาจจะเรียกว่ารุ่น100 ปีก็ได้คือสร้างใน สิริอายุหลวงปู่แย้ม100 ปี นะครับ100 ปีท่านยังแข็งแรงอยู่เลยนะ102 ปีท่านก็ยังแข็งแรงอยู่เลย นะรุ่นสุดท้ายของท่านจะเป็นรุ่น102 ปี นะ102 ปีบางองค์ก็ไม่ทันนะบอกก่อนนะ รุ่นสุดท้ายของท่าน101 ปีไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจนะ101 ปีหรือ102 ปีแต่ว่ามันจะมีตัวรุ่นหนึ่งอ่ะของสุดท้ายของท่านอ่ะ มันจะมีแบบไม่ทันแล้วก็แบบทันก็มี รุ่น102 ปีน่าจะเป็นหลวงตาทมเสกมั้งนะครับรู้สึก นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ว่าเขียนว่า102 ปีแต่ไม่ทันหลวงปู่แย้มอ่ะ เอาเป็นว่าเอารุ่นบนโต๊ะนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นสมบูรณ์ทรัพย์เหมือนกันแต่ขนาดใหญ่อันนี้หายากแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับของแท้ดวงตานะครับคมชัดนะครับอย่างนี้เลยลึกแล้วก็สมส่วนแล้วก็ล่ำนะครับเด็กคือจะกลมกลิกเลยฮะพิมพ์ทรงจะชัดเจนอวบๆแบบนี้จะไม่บูดไม่เบี้ยวนะครับ นี่แล้วลายมือเห็นไหมเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับหลายต่อหลายองค์สีจะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางครั้ง เขาจานกันหลายคนครับที่วัดนะครับก็บางคนจานตรงนี้บางคนจานตรงนี้ บางทีหลวงปู่แย้มฝึกให้ลูกศิษย์จานก็มีนะครับ ลายมือก็จะแตกต่างกันไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับว่ามีเคลือบบางๆครับและเคลือบจะแห้งหมดแล้วเพราะว่าตั้งแต่ปี57นะตอนนี้เราถ่ายกันปี68ปลายปี68แล้วนะเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้องค์ใหญ่หลายพันครับองค์นี้บอกก่อนเลยว่าหลายพัน เมื่อก่อนไม่แพงพี่เมื่อก่อนออกวัด 1,500 เององค์พวกนี้แต่มาตอนนี้ไม่ได้แล้วฟอร์มพระแบบนี้อีกที่หนึ่งที่อยากจะให้ดูนะคือตรงเนี้ยตรงแป้งเจิมถ้ามีนะบางองค์เขาก็ไม่เจิมนะบางคนแบบเอากลับบ้านเลยก็มีเนี่ยฮะ ดูคราบฝุ่นนะเห็นไหมครับ มันจะต้องมีทองที่ฝังลึกลงไปในเนื้อแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เหือดแห้งแบบนี้แป้งจะคล้ายๆกันหมดเลยพี่สังเกตไหม อันนี้คืออีกเรื่องที่ต้องดูอย่างเช่นองค์นี้เรียกว่าเจ้าทรัพย์ปี52เดี๋ยวผมให้ดูนี้ก่อนปี52จะเก่ากว่าเห็นไหมครับจะเก่ากว่าพวก ปี54 56 57ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ เนี่ยทองเขาก็จะเก่ามากอันนี้คือสำหรับ ทองเดิมนะครับสำหรับทองเดิม แต่บางคนเขาก็มีความเชื่อนะว่าทุกๆปีก็อาจจะเอาไปให้หลวงปู่ท่าน หรือว่าหลวงตาเปียหลวงตาทมอะไรเงี้ยลงอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นการรับขวัญเด็กอะไรประมาณนี้เพิ่มพลังอะไรประมาณนี้อันนี้จะเป็นรุ่นเจ้าทรัพย์ ขนาดบูชานะครับหน้าตักประมาณ3นิ้ว ปี52ครับนี่ เจ้าทรัพย์นะครับลายมือจะใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่เท่าที่ผมสังเกตนะแบบเล็กๆก็มีนะครับ แบบเล็กๆก็มีนะครับ นี่ ใต้ฐานก็เรือนรางนะครับเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าครับ สวยงามมากนะครับวันนี้ได้มา รีวิว ของถนัด <laughs> คือกุมารนะครับหลายคนบอกผมเล่นหลวงปู่ทวดเล่นพระผงกระดูกผีจริงๆกุมารเนี่ยถนัดมากเลยพี่ นี่ดู เนื้อดินเห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนกับของใหม่ๆนะนี่คือของเก่าเลยสวดทรงเขาจะดูแล้วมีพลัง เนี่ยถ้าใครแบบไปวัดสามงามบ่อยๆจะเห็นจะรู้เลยว่าของที่ผมถืออยู่เนี่ย แท้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็แบบอย่างพวกเจ้าทรัพย์อย่างเงี้ยเหมือนกับถ้าพี่เช่าไปวันนี้ผมก็ไม่รู้จะหาจากไหนได้อีกวันนี้มีเจ้าทรัพย์เล็กด้วยอ่ะนี่เจ้าทรัพย์ขนาดบูชาเล็กครับ องค์นี้เหมือนกับเขาส่งน้ำมา เรียกว่าส่งน้ำไหมอาบน้ำอ่ะ ลงน้ำทิพย์น้ำอบอะไรเงี้ยมันก็หลุดล่อนไปครับอันนี้คือองค์เล็กครับปี52ครับ ปี52นี่ถือว่ากุมารเก๊เยอะมากเลยนะตอนนั้นอ่ะ โอเคคราวนี้มารุ่นนี้ฮะรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผมจะเจอที่มูลนิธิเจริญมันจะเขียนว่ารุ่นมูลนิธิฮะทันหลวงปู่แย้มนะครับนะ ทันหลวงปู่แย้มองค์นี้จะบิ่นจมูกนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่แต่เก่าสมอายุพี่สังเกตทองไหมทองที่เขาทาคือขึ้นดำแล้ว ถ้าเป็นกางเกงฟ้าเราจะไม่ค่อยได้เห็นส่วนมากจะเป็นสักปี53ได้ประมาณนี้ กุมารทองรุ่นนี้น่าจะมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราไป เหมือนกับเราไปวัดสามง่ามเราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าจะอยู่ในส่วนของมูลนิธิคนจะขึ้นไปเช่าบนกุฏิซะเยอะกว่าบนกุฏิก็จะไม่ใช่ทรงนี้จะเป็นแบบเนี้ยบนกุฏิซึ่งเป็นของวัดเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนนี้เงินก็จะเข้าในมูลนิธิหลวงพ่อเต๋นะครับเนี่ยจะมีสามง่ามแบบนี้นะครับลงสีสวยนะแล้วก็หายากแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ หายากแล้วนะคนก็จะเช่าด้านบนก่อนแล้วก็มาเช่าด้านล่างต่อนะครับซึ่งทุกวันนี้หายากนะ เอาจริงๆนะคนนิยมเช่าด้านบนมากกว่าบ้านด้านบนมันจะผลิตเยอะกว่าผลิตทั้งปีอ่ะแต่แบบนี้คนไม่ค่อยเช่ากลายเป็นหายากทุกวันนี้ราคาสูงมากนะเนี่ยจะเป็นเนื้อดินสีชมพูแบบนี้ แล้วมีอุดมวลสารบางองค์ก็ไม่มีอุดบางรุ่นนะพวกรุ่นพวกแบบ พวกคล้ายๆย้อนยุคสร้างโรงพยาบาลผมไม่มีแล้วนะตอนนี้นะ พยายามหามาให้รีวิวอยู่ อยากจะหามาให้ครบเลย กางเกงมีหลายสีมีแดงส้ม เขียวนะแต่กางเกงสีฟ้าเนี่ย ชุดเก่าๆครับ นะชุดเก่าๆอันนี้เรียกว่ารุ่นมูลนิธิเจริญนะครับจะมีทั้งเล็ก ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็เป็นรุ่นนี้นะครับหลายทรงบอกเลยหลายทรงนะฮะคราวนี้ผมมีรุ่นมูลนิธิอีกตัวหนึ่ง อีกองค์หนึ่งที่หายากมากๆเนี่ยเขาเรียกว่ามูลนิธิทรงเครื่อง ตอนนี้หาดูยากมากแล้วครับ มีกางเกงหลายสีครับมีสีฟ้าก็มีสีแดงก็มีสีส้มก็มีจะคล้ายๆกับแบบนี้นะครับ เนี่ย รุ่นนี้หายากมากแล้วครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอลายมือหลวงตาทมนะ ตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ นี่ บอกเลยว่า ตอนออกวัดตอนนั้นน่าจะประมาณ 1,500-2,000 นะถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ 1,500-2,000 ทันหลวงปู่แย้มด้วย ดูนะฮะฝุ่นเนี่ยลงที่บอลทองนะครับมันจะเป็นเหลือบๆคล้ายๆฝุ่นจับใช่ไหมครับนี่ลงเนื้อเลยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าลงเนื้อเลยนะอ่ะเห็นไหมครับเหมือนกับฝุ่นจับใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเป็นความเก่าเขาครับลงเนื้อแล้วครับนี่คือพระแท้เลยครับผมมีอยู่ 4-5 องค์นะหลายพันนะองค์นี้ นะหลายพันเลยต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้พระฟอร์มแบบนี้กุมารฟอร์มแบบนี้หายากมากนะครับเอามาดูรุ่นนี้รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นเจริญลาภเนื้อดินเจ็ดป่าช้าซึ่งหายากเหมือนกันรุ่นนี้จะมี2แบบนะจะมีแบบที่เป็นยุคต้นๆมั้งอาจจะเป็นตาปั๊มลงไปนะครับแต่แบบเนี้ยก้นตันแบบเนี้ยจะเป็น น่าจะเป็นปี54ใช่ปี54ตรงนี้จะมีเหล็กดามอยู่ผมเคยเห็นองค์ที่หักครับนี่จะมีการจานเห็นไหมจานสีจะคนละแบบกัน แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีทองเห็นไหมจานมันก็จะเขียว มันโดนสีอ่ะ ส่วนมากจะเจอคนละสีกันนะครับ นี่เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะหยาบละเอียดแบบละเอียดไม่มากอ่ะสีจะไม่ใหม่นะครับสีเนี่ยจะแห้งติดองค์นะ สีจะแห้งติดองค์พระนี่แล้วก็จะมีเหมือนกับ เส้นวิ่งอ่ะนี่เห็นไหม แบบเนี้ยหยาบๆหน่อยนะครับ แป้งเจิม ถ้าหลวงปู่แย้มเจิมมันจะไหลๆนะครับ จะไหลๆเพราะแกผสมน้ำเยอะ นี่จะมีโค้ดภาษาจีนด้านหลังนี่คือรุ่นเจริญลาภเจริญลาภมีโลหะด้วยมีองค์ใหญ่องค์เล็กมีหมดเยอะ มีเยอะผมว่ามีเป็นพันรุ่นนะของหลวงปู่แย้มนะอ้าวอันไหนต่อดีรุ่นนี้ฮะยอดฮิตปี54ฮะรุ่นมหาเศรษฐีมีทั้งเล็กกลางใหญ่มีหมดนะครับ นี่มหาเศรษฐีเป็นรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวผมเลย ผมไปแรกๆก็เนี่ยรุ่นนี้แหละที่ได้มานะครับ ก็ หลายพันเหมือนกัน 2-3 พันมีนะตอนนี้นะ ที่เป็นฟอร์มแบบนี้นะครับที่เป็นฟอร์มแท้แบบนี้อันนี้ผมเหมาหิ้งเข้ามาเลยนะซึ่งโอ้โหต้องบอกเลยว่าทุกองค์อ่ะเจ้าของไปเอามาจากหลวงปู่แย้มหมด เจิมแบบนี้นะครับไม่ใช่หลวงปู่แย้มแต่หลวงปู่แย้มเสกนะแต่พระลูกวัดแน่นอนนะครับไม่แน่อาจจะเป็น หลวงตาเปียหรือว่าอะไรเงี้ยเจิมมาองค์นี้ไม่ได้ติดทองเห็นไหมเจิมอย่างเดียวก็มีนะครับมีหลายแบบบางองค์ก็จะติดทองแบบนี้พี่สังเกตทองนะ ทองจะเหือดแห้งลงไปในเนื้อเลยแล้วแต่ละองค์ที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ยเนื้อหยาบพอประมาณเหมือนกันหมดแล้วสังเกตไหมครับจะมีเคลือบแววแววบางๆจริงๆไม่บางหรอกครับเมื่อก่อนมันก็แววกว่านี้แหละแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันนานแล้วนะครับ อายุนานแล้วองค์นี้ตาปั๊มยังชัดผมจะให้สังเกตตาปั๊มตาปั๊มวัดจะมีหลายตัวแต่จะมีอยู่ ตัวหนึ่งผมมีทริคอยู่นิดนึงนะฮะผมไม่บอกแล้วกัน <laughs> ผมเห็นแล้วตอนนี้ วันหนึ่งเราอาจจะได้มาคุยกันเรื่องนี้นะฮะผมชี้ตรงนี้แล้วกันดูนี่ทริคหนึ่งนะฮะ ตาปั๊มแท้ปลอมมันก็ดูได้นะจริงๆแล้วมันมีเหมือนกันนะ ต้องคนมีประสบการณ์จริงๆนะครับบางอย่างผมขอเก็บไว้เป็นวิชาอาคมแล้วกัน <laughs> นี่อีกองค์หนึ่งจานแดงนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวก็จะล่ำอ้วนทรงจะดีหมดนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับผิวจะใกล้เคียงกันมาก นี่อันนี้คือสีโชว์เนื้อดินเนี่ยก่อนที่เขาจะลงสีทองก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยพี่ดูนะ เนี่ยสีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคนละอย่างอันนี้คือสีมูลนิธิ จะอีกสีจะอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ถ้าเป็นสีเนี่ยเห็นไหมครับนี่พวกนี้พวกของบนกุฏิ จะเป็นสีแบบเนี้ยแววๆจะลักษณะนี้หมดแล้วพอเก่าๆก็จะแห้งไปนะครับ แล้วแต่ว่าจะลงมากลงน้อย ดูองค์นี้ องค์นี้ น่ารักนะจะคล้ายๆของหลวงพ่อเต๋รุ่นแรกนะครับนี่ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นเจ้าสัวน้อยครับปี56โดยประมาณคือ ผมบอกให้นะตอนไปปี56เหมือนกับองค์เนี้ยถ้าองค์นี้ปี54 53 52ผมไปปี6ปี6เท่าไหร่ปี6เอ้ยปี58ปี57 58บางครั้งนะครับบล็อกเขาก็ยังไม่ทำลายเขาก็อาจจะเอาพิมพ์อื่นมาทำก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นน่าจะเป็นเจริญลาภ แบบอยู่ดีๆก็มีขึ้นมาเจริญลาภ เนื้อโลหะบางทีก็ อยู่ดีโรงงานสั่งมาหลวงปู่เสกต่อโค้ด จบอะไรประมาณนี้นะครับส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นเจ้าสัวครับปี56เจ้าสัวน้อยนะครับ รอยปั๊มลางๆนะครับเพราะว่าผ่านการเวลามาเดี๋ยวให้ดูเนื้อดินดีกว่านี่เนื้อดินที่จะมีรอยตะแกรงนะตั้งตะแกรงเผาเนาะ แล้วก็จะมีแกลบนะครับแกลบแล้วก็กระดูกอะไรพวกนี้ครับ ผมเคยไปที่แบบ เขาเรียกยังไงอะที่ทำกุมารหลวงพ่อแย้มด้วยนะเป็นหลานท่านอะผมก็รู้จักนะ เคยไปมาเหมือนกันนะครับนี่ โอเค จริงๆขาดหลายรุ่นนะ <laughs> ขาดหลายรุ่นแล้วก็จะมีของนี่ฮะของพระชิดนะครับตอนนี้เหลือองค์เดียวสุดท้ายองค์นี้นะครับ นี่ รู้สึกจะสร้าง500องค์นะชนะจนเนี่ย นี่เป็นรุ่นใหม่บางองค์ปั๊มบางองค์ไม่ปั๊มผมลืมปั๊มวันนั้นแต่เสกแล้วรับจากมือมีคลิปด้วยไปดูเอา นี่408นะครับ แล้วก็จะมีของพระชิดเหมือนกันฮะจะเป็นของมูลนิธิอ่ะสีก็จะสไตล์เดิมเห็นไหมเนี่ยจะสไตล์หลวงปู่แย้มเนี่ย สไตล์เดิมเลย แต่อันนี้เก่านะครับช่างเดิมนะครับแต่คนละพิมพ์แล้วพิมพ์นี้หลวงปู่แย้มไม่มีเขาก็จะแยกพิมพ์ชัดเจนเลยว่าแบบนี้ของพระชิดนะ นี่ลายมือก็ยังเป็นลายมือเดิมๆเห็นไหมครับ นะแต่พิมพ์นี้เป็นของพระชิดแล้วนะครับเจ้าวาดนะตอนนี้เป็นเจ้าวาดแล้วมั้งนะ โอเคมีอีกองค์หนึ่งอีกสององค์ อันนี้หายากหน่อยครับ อันนี้เป็นขนาดพกพา สมัยก่อน 300-400 ไม่ซื้อกันตอนนี้หลายพันแล้วนะ เป็นรุ่นบูชาครูครับเขาเชื่อว่ารุ่นนี้ เป็นรุ่นพกพาที่หายากแล้วก็เชื่อว่าประสบการณ์สูงมากนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบเขาเรียกว่าอย่างวันบูชาครูเขาก็จะเชิญดวงวิญญาณของเหล่าครูบาอาจารย์ต่างๆมาปลุกเสกอะไรเงี้ย ก็จะมีนางกวักด้วยนะครับแล้วก็จะมีกุมารแบบนี้นะครับ นี่ ท่านหลวงปู่แย้มนี่หายากแล้วนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าหลายพันนะ โอเคคราวนี้มาดูอีกองค์หนึ่งฮะองค์สุดท้าย สำหรับพี่ๆที่ชอบกุมารนะหรือว่าพระผงกระดูกผีอะไรเงี้ยเข้าไปที่ www เครื่องรางมงคล .com ได้นะ องค์นี้จะเป็นองค์รุ่นแปะยิ้มครับนี่ เป็นแปะยิ้มปี48ครับแท้นะ ที่มือเขียนเงินทองนะครับนี่ เนี่ยเงินทองเห็นไหม แบงค์นี้ก็คือของเขาตั้งแต่เดิมมาเลยนะ นี่ ผิวหิ้งแบบนี้แท้เลยครับนะ นี่แล้วก็มีโค้ดเห็นไหมครับมีโค้ดยอยักษ์นะครับ คือแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะอย่างเนี้ยอุดนะครับมีอุดและตาปั๊มบางองค์ก็จะเป็นอุดดินก็มีนะครับ มันแล้วแต่ช่างช่วงนั้นนะว่าช่างจะทำแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าแต่ละครั้งไม่ได้สั่งทีเดียว ผมทราบมานะไม่ได้สั่งครั้งเดียวเพราะมันทำยากครับพวกโลหะแต่ผิวแบบนี้แท้เลยนะครับองค์นี้หลักหมื่นนะครับ สวยๆแบบนี้หลักหมื่นนะ นี่ บางที่ก็อาจจะขายหลายๆพันนะก็แล้วแต่ที่นะ แล้วแต่ความสวยมันมีรุ่น2ก็มีนะต้องบอกก่อนนะครับแล้วแต่ฟอร์มนะครับ นี่ก็รุ่น chopper <laughs> รุ่น chopper เขาเรียกรุ่น chopper กันนะครับจะมีอักขระเลขยันต์ที่ฐาน สำหรับท่านที่สนใจพระผงกระดูกผีอะไรพวกนี้มีอยู่นะ แล้วก็กุมารทอง ที่แบบว่าลดราคาน้ำท่วมนะผมอยู่หาดใหญ่นะร้านอยู่หาดใหญ่ก็มีนะ เนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยที่เป็นน้ำองค์นี้ไม่ได้ท่วมนะที่ท่วมก็ลดราคาแบบ ลดมากๆอ่ะเหลือไม่กี่ร้อยอย่างเงี้ยก็ลองทักเข้ามาดูนะครับหรือดูในไลฟ์เก่าๆดูในไลฟ์ย้อนหลังได้พวกพระผงพลายนี่เยอะเลยฮะเข้าไปดูในเว็บได้นะครับมีแบบที่แบบ น้ำท่วมและสภาพดีก็มีที่รอดนะมีเหมือนกันอ๋อโอเคเดี๋ยวสุดท้ายนี้อย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะแล้วก็ผมอยากให้ดูอันนี้รอดน้ำท่วมมาด้วยอันนี้หาดูยากนะพี่ หาดูยากจริงๆนี่หาดูยากมากนี่คือใบอนุโมทนาบัตรครับตอนเราเช่ากุมารทองเราสามารถขอได้นะ เนี่ยแต่ลายเซ็นปู่แย้มหายแล้วนะ เราสามารถขอได้นะนี่วันนั้นซื้อไปเท่าไหร่วะ900กว่าบาทเนี่ยนี่เขียนอยู่เลยแต่ว่ามันน้ำท่วมนะ900 บาทนี่เขาเขียนอยู่เลยแต่มันน้ำท่วมแล้ว นี่ลายเซ็นใคร ผู้รับเงิน สิทธิชัยเนี่ยเห็นไหม เราสามารถขอได้นะนี่ผมเก็บไว้นะตั้งใจเก็บไว้เลยนะฮะ ใบอนุโมทนาบัตรวัดสามง่ามครับนี่หาดูยากมากพี่ นี่หมายเลข0072นะพี่นะนี่ เราขอได้นะแต่คนเขาไม่ค่อยขอกันนี่ผมเอามาให้ดูนะนี่หายากเลยนี่ถ้าไม่ได้ไปวัดไม่ได้นะใบนี้ผมบอกก่อนนะครับเอาของหายากๆมาให้ดูกันวันนี้ก็พอประมาณนะเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้มีทั้งความรู้มีทั้งการให้ดูกุมารทองยังไงพี่แอดเข้ามาหรือว่าเข้ามาดูที่ www เครื่องรางมงคล .com นะครับที่ขึ้นอยู่ขวามือด้านบนท่านเนี่ยนะครับหรือว่าท่านพิมพ์ Google ก็ได้เดี๋ยวเนี่ยท้ายคลิปเดี๋ยวมันสอนให้ท่านเข้าดูเว็บไซต์ผมไม่ยากนะครับซึ่งมีทั้งความรู้มีทั้งอะไรเยอะแยะเลยนะครับการบูชากุมารทองวัดสามง่ามก็มีนะครับก็พิมพ์ว่าการบูชากุมารทองวัดสามง่ามแล้วก็ตามด้วยเครื่องรางมงคลเนี่ยท่านก็จะเจอแล้วคลิปเราเยอะมากนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญครับตอนนี้ก็น้ำท่วมนะครับหาดใหญ่ก็อาจจะแบบ ของในเว็บบางอย่างอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างก็ลองทักเข้ามาถามโทรสอบถามเข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคุณพี่ครับอย่าลืมแอดไลน์เข้ามานี่ @ok007 ครับ หากท่านสนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่องเครื่องรางมงคลท่านเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์ว่าร้านเครื่องรางมงคล หรือเข้าไปที่ www เครื่องรางมงคล .com สำหรับท่านลูกค้าที่สะดวกทางไลน์ แอดไลน์เข้ามาที่